สวัสดีครับผม วิสูตรวิจานันท์นะครับ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับในหนึ่งก็เป็นประธานกลุ่มเกษตรกรทำสวนอ่าวน้อยด้วยนะครับ ก็ ปัญหาของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผลผลิตหลักก็ทำสับปะรดนะครับสับปะรด กลุ่มเกษตรกรทำสวนอ่าวน้อยทำเรื่องสับปะรดผลสดเป็นหลักนะครับทีนี้พอทำสับปะรดผลสดเป็นหลัก เราก็มีปัญหาเรื่องสับปะรดที่เราทำแล้ว ตกเกรดนะครับพอตกเกรดแล้วเราก็ไม่รู้จะทำวิธีไหนคือเราก็มาทำเรื่องกวนนะครับกวนเป็นหลัก พอกวนแล้วมันมีเศษเหลือใช้จากน้ำสับปะรดนะครับ เราก็เลยทำน้ำสับปะรดเข้มข้น แล้วก็ทำน้ำสับปะรดที่ ผสมน้ำแล้วก็ใส่บรรจุขวดเลยนะครับ ทีนี้ปัญหาของกลุ่มเกษตรกรทำสวนอ่าวน้อยก็คือว่าเรานะครับใช้น้ำสับปะรดเนี่ยความหวานไม่พอหรืออะไรนะเราต้องปรุงแต่งด้วยน้ำตาลนะครับ เราก็เลยใช้น้ำตาลทรายที่ นำมาผลิตนะครับ ทีนี้เป้าหมายของเราจริงๆแล้วคนสมัยนี้เขาไม่ต้องการน้ำตาลทรายนะครับเราก็เลยคิดว่าทำอย่างไรถึงจะ ใช้น้ำตาล ในน้ำอ้อยโดยตรงนะครับ เราก็เลยติดต่อกับ ศูนย์วิจัย ที่สุพรรณบุรีศูนย์วิจัยพืชอ้อยที่สุพรรณบุรีนะครับ เราไปดูการ ผลิต ที่เขาคั้นน้ำอ้อยนะครับ ก็ เราก็ได้ ขอพันธุ์เข้ามาคือพันธุ์สุพรรณ50นะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำพันธุ์ที่เขาใช้คั้นน้ำนะครับ แล้วก็ เราในที่สุดเราก็เอามาทำ ในเรื่องการคั้นน้ำผสมในน้ำสับปะรดนะครับพอผสมแล้วน้ำสับปะรดได้เราก็ทำจำหน่ายให้กับเกษตรกรทั่วไป ครับทั้งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และทั่วไป ครับก็หลังจากกลับมานะครับจากสุพรรณบุรี ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอขอบคุณศูนย์วิจัยพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรีนะครับ ที่ให้คำแนะนำเรื่องพันธุ์อ้อยคั้นน้ำนะครับ เราก็เลยได้รับพันธุ์สุพรรณ50นะครับศูนย์วิจัยพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรีให้เรามาปลูกเพื่อขยายพันธุ์จำนวน1ไร่ ตอนนี้เราก็ปลูกแล้วนะครับ ก็ อีกไม่นานนะครับเพื่อถ้าศูนย์วิจัยพันธุ์อ้อยที่ให้เรามาเนี่ยก็คงจะ มันคงจะโตแล้วภายในเพราะว่าภายใน1ปีเราก็จะขยายพันธุ์ให้กับสมาชิกของกลุ่มเราต่างๆที่เป็นสมาชิกกลุ่มเกษตรกรทำสวนอ่าวน้อยนะครับ ก็เราก็มีวิธีการคือหมายความว่าเราให้เขาแล้วนะครับ เราก็จะซื้อกลับเข้ามาหมดเลย ซื้อกลับในอ้อยนั้นนะครับ เพื่อเอามาคั้นน้ำทำน้ำอ้อย แล้วก็ทำน้ำสับปะรดในน้ำอ้อย แล้วก็จะทำไซรัปจากน้ำอ้อยนะครับ เพื่อเอามา ผสมในน้ำสับปะรดโดยไม่ใช้น้ำตาลทรายนะครับ ก็คงภายใน1ปีนี้นะครับ เราก็คงประสบผลสำเร็จครับ ก็อีกครั้งหนึ่งก็ขอบคุณศูนย์วิจัยพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรีที่ให้ความอนุเคราะห์เรานะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ